เรือรับส่งสินค้าจ้ะทุกคน ไปย่างมา บ่รู้ว่าเรือมันมา เรือรับส่งสินค้า เดี๋ยวซูมมันจะชัดบ่ โอ้ย มือเป็นสั่นสั่น เบิ่งหงส์อยู่ข้างข้าง เบิ่งเรือจ้ะทุกคน เบิ่งเรือ เรือรับ รับส่งสินค้า เรือรับส่งสินค้า เบิ่ง ยาวมาก เบิ่งหงส์ หงส์ก็อยู่ข้างข้าง มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ให้เบิ่งตรงนี้ มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ยาวมาก เนี่ย มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์